เดี๋ยวพามาดูงานย้ายบ้านครับ ตัวนี้เป็นคลาส AB บิดนะครับ ก็หม้อแปลงใหญ่นะครับ AB บิด 18 ข้างละ 2 แน่นๆเลยนะครับ แต่ว่าแท่นนี้ก็มีปัญหาเรื่องจีเรื่องฮัมบ้าง แล้วก็รายละเอียดไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยวก็ลูกค้าบอกอยากได้แท่นใหม่ย้ายกล่องนะครับ ก็เดี๋ยวจะจัด layout ให้ใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็จุดไหนที่มันไม่ดีก็จะเปลี่ยนออกนะครับ ก็จะทำใหม่หมดเลยนะครับ ก็จะรื้อใส่กล่องใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับ จัดไปครับ จัดไป งานย้ายบ้านครับ 70% แล้วนะครับ ก็นี่วายสายชุดไฟเรียบร้อยนะครับ เหลือพัดลม พัดลมเดี๋ยวต้องสั่งมาใหม่นะครับ เพราะว่าของเดิมมันรอบมันไม่แรง ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็เหลือลงโมดูลภาคขยาย แล้วก็วายสายจ่ายไฟให้ภาคขยายนะครับ แล้วก็ setup ตั้ง VU test นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เบื้องต้น โอเค เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนเสร็จอีกทีครับ จัดไป ลองเสียงครับ ลองเสียงก่อน เดี๋ยวตั้งไฟ VU นะครับ อันนี้ข้างซ้าย โอเค ดังปกตินะครับ อันนี้ข้างซ้าย ย้ายมาข้างขวา ตัวนี้กด parallel ไว้นะครับ ครับ ถ้ากด parallel มันจะลิงก์สัญญาณสองข้างนะครับ มาข้างขวา โอเค เดี๋ยว test กำลังงานอีกที จัดไป test scope จับรูปคลื่น 1K โหลด 8 โอห์มครับ อันนี้จะตั้งไฟ VU นะครับ ก็เดี๋ยว test ให้ดูก่อน นี่ข้างขวา VU อันนี้ VU ยังไม่ได้ตั้งนะครับ ข้างขวาคลิปที่ประมาณ 100 โวลต์นะครับ สวยๆ 100 โวลต์ 8 โอห์มครับ โอเค เดี๋ยวย้ายมาดูข้างซ้าย ตัวนี้กดลิงก์ parallel ไว้นะครับ parallel กดลิงก์ซ้ายขวา มองไม่เห็น <laughs> โอเค มา อันนี้ข้างซ้าย มาเร่งสัญญาณ ปึ๊บ ข้างซ้ายก็คลิปที่ประมาณ 100 โวลต์เหมือนกัน สัญญาณรูปคลื่นปกติทั้งสองข้างครับ โอเค สวยๆ จัดไปครับ จัดไป เดี๋ยวตั้ง VU ให้ครับ
โอเค
มา